ครับวันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ การทำการขยายน้ำหมักนะครับ หัวเชื้อน้ำหมักนะครับ อ่าวันนี้มี หัวเชื้อน้ำหมักนะครับ หัวเชื้อน้ำหมัก อ่าลูกหว้านะครับอ่าเราตักมาหนึ่งกระบวยนะครับหนึ่งกระบวยกับหนึ่งแก้วนะครับ หนึ่งส่วนนะครับหนึ่งส่วน ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปใส่ในขวดนะครับ ใส่ในขวดนะครับ แล้วก็ เติมนะครับ เติม เติมน้ำน้ำน้ำผึ้งนะครับ อ่า ใส่น้ำผึ้งไปประมาณ ประมาณสองช้อนโต๊ะถึงสามช้อนโต๊ะนะครับ อ่า ให้ให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ อ่า อ่าหลังจากใส่ใส่น้ำผึ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากใส่น้ำผึ้งไปเรียบร้อยแล้วก็ เติมน้ำนะครับ เติมน้ำเปล่านะครับ น้ำน้ำกินนะครับ น้ำกินนะครับ น้ำกินไปสามกระบวยนะครับสามหรือสี่กระบวยนะครับ แล้วแต่นะครับสามกระบวยก็กำลังจะพอดีนะครับ อ่าหนึ่งนะครับหนึ่ง สองนะครับ น้ำน้ำกินนะครับ สามนะครับมาเห็นไหมครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จ เสร็จพิธีแล้วนะครับมาเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ เสร็จแล้วก็ฝานี่ไม่ต้องปิดนะครับ ฝาเนี่ย ไม่ปิดนะครับ อ่า เพราะว่าจะให้จุลินทรีย์เนี่ยหล่นลงไปนะครับ แล้วก็เอาผ้าขาวบางนะครับ มาคลุมนะครับ ผ้าขาวบางมาคลุมนะครับ เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันท่านก็ชิมนะครับ ท่านท่านก็ชิมดูว่าถ้ามันเปรี้ยวๆมีรสเปรี้ยวๆแล้วมี จุลินทรีย์ขาวๆนะครับลอยลอยล่องอยู่ในนี่นะไม่ใช่จุจุลินทรีย์สีดำๆนะไม่ใช่นะครับนั่นมันเสียนะครับ จุลินทรีย์ขาวๆตัวเล็กๆนะครับลอยล่องมาเนี่ยมันไม่ใช่เชื้อรานะครับ จุลินทรีย์แล้วก็ มีรสเปรี้ยวๆนะครับอ่าอันนั้นก็ใช้ได้นะครับอ่าก็ไว้เอาเป็นช่วยย่อยอาหารนะครับ อันนี้คือสูตรการขยายนะครับ อ่าก็ท่านก็ลองเอาไปทำดูนะครับ